นะเอาวางไว้วางไว้ มีตังค์เราเอามาหาผมอ่ะโอเคอ่ะนะแล้วแต่เรานะ อ่ะอันนี้มาบูชาอะไรหรือเปล่า เอาไว้นะ เข็มแรกมีอาการอ่อนเพลียเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอาการที่มารักษาเข็มแรกมีอาการอ่อนเพลียมากต่อ
นี่ก็ถามเรื่องโควิดไหมอะ
ไม่ใช่อาการที่มารักษากับผมไม่ใช่แอตตาแม่กูงงเลยมารักษากับผมเข็มแรกมีอาการอ่อนเพลีย
เข้าใจว่าก็ถามเรื่องโควิด
นั่งขัดสมาธิ เอาว่าไงมีอะไรวันนี้
โดนคุณไสยมาประมาณ
คุณใส่เหรอ อ๋อถือไว้ขอน้ำเย็นสักขวดหนึ่งนี้เอาน้ำเย็นมาขวดหนึ่งนี้
ไปรักษาหายก็เป็นอีกใช่ไหม
เดี๋ยวดูให้นะโดนคุณใส่มานานแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อาการไม่ใช่ว่าเข็มแรกมีอาการอ่อนเพลียนะอาการคุณใสนะไอ้เหี้ยที่เขียนไปนะอาการนะไม่ใช่ว่าเขียนฉีดวัคซีนอาการเข็มแรกมีอาการอ่อนเพลียแม่งกูงงนะไอ้ห่า
ไม่ใช่ ก็เขียนเข็มแรก
ไอ้ชิบหายไม่ต้องเอามาไอ้เหี้ยฉีดวัคซีนเป็นไงกูจะดูอาการที่มา
เจ็บตามตัวเจ็บหมดเช้านี้ที่เจ็บ
ไอ้เจ๊ไม่ต้องเอาแล้วไม่ต้องเขียนแล้วเจ๊ไม่ต้องเขียนเลยนั่งเฉยๆนั่งเฉยๆมาเองมารถอะไรมารถเมล์ เป็นอะไรมา มานี่เดี๋ยวมึงมาก่อนเลยฮะกูเห็นสภาพแล้ว
แกมาคนเดียว
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวให้คิว กูเห็นแล้วกูสงสาร มาเลย คิดถึง เอาแมสออก
อะไรนะคะ
เอาแมสออกเลย
หน้ากากออกแล้วค่ะ
ฉีดยาแล้วนะฉีดวัคซีนแล้วนะถอดแว่น
เป็นพยาบาล
ถอดพยาบาลด้วย เฮ้ยกูไม่เคยกินกาแฟดำผสมมะนาวเลยไม่อร่อยดีว่ะ เฮ้ยมันเขาสั่งว่าอะไรวะอย่างเงี้ยกูสั่งไม่เป็น แบ็คน้ำผึ้งมะนาวนะอร่อยกว่าเฮียแบ็คน้ำผึ้งมะนาวกูจะได้สั่งแดกมั้ง สั่งไม่เป็นเอาไหม แบ็คน้ำผึ้งมะนาวโอเค เอาให้หายแล้วเนี้ย
ทุกทรมานมานานแล้วค่ะ
จ้าเอาเหอะไม่รู้หรอกเดี๋ยวดูมีดก่อน
มีดดีจัง
เหมือนกับว่าคนทำแล้วเขาอยู่นะ
โน่ตกน้ำมันเตรียมยากินยาแล้วตกน้ำมันแล้วนี่เอาไหมเข้ามาใกล้
เหมือนกับคนทำเขาอยู่หน้าบ้าน
ทำไมเงี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวจะจานให้ไม่ต้องพนมมือนะหลับตาทำจิตเป็นสมาธินะหลับตานะหลับตานะหลับตานะอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังไลโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกายะขะพันตาพัทธภูริโตเวสสะภูสะพุทธังหลังพุทโธท้าวเวสสุวรรณโนนะโมพุทธายะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันโตกายะสังติกายนี่ข้าพเจ้าขอเปิดทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะไอ้วิญญาณที่อยู่ในร่างมึงนะไอ้ที่อยู่ในร่างที่อยู่ในตัวมึงนะที่มันก่อแก่คุณไสยมนต์ดำนะมึงสำแดงออกมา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 กูบารโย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 บาร บาริกบันกบาริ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 กอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอานะยันโตอานะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีก เลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตกายสังติกายสังติอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตลงมาลงมาลงมามึงลงมาออกมาออกมามึงอีฮากูบาระออกมาเลยกูบาระกูบาระกูบาระ ใครใช้มึงมา ทำไม มึงมาอยู่กับเขาทำไมฮะอีฮา มึงจะไปไม่ไปกูบาระกูบาระอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอนะยันโตอนะยันโตลงมาเลยลงเลยออกมาเลยมึงออกมามึง ใครใช้มึงมามึงบอกกู มึงจะไปไม่ไปวันนี้มึงจะสู้หรือมึงจะยอมกูถามก่อนถ้ามึงยอมกูไม่ตีแต่ถ้ามึงไม่ยอมมึงโดนกูแน่มึงจะยังไง มึงจะยอมเอากูบาริกูบาริอนิจจานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสีกเลสีกเลอนะยันโต ตักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะมึงจะยอมแล้วมึงจะยอมแล้วอะไร สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง กะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังออกไปอีหาไอผี ไปเลยสักขะทาวุธังไปไม่ไปมึงไอหอกหักฮะไอเวนตะไลไอผีเวนไป มึงจะไปไม่ไปเขาจ้างมาแพงหรือไงฮะ ฮะจ้างมาเท่าไหร่อีหอกหักไป สักขะทาวุธังเวสะภุสะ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 สะภุสะเนี่ยพี่หน่อยทำตีเนี่ยมาสักขะทาเนี่ยมาสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะไปสักขะทาวุธังออกเลยมึงสักขะทาวุธังหลุดไปนะกลับไปนะโอมพระคุยพระพายพระสหายผู้ทรงฤทธิ์นะ
โอ้ยเจ็บ
จงพระเอานะจงพัดเอานะจงพัดเอานะพญามนของกูนี้ด้วยเวสะภุสะนะให้ข้ามห้วยข้ามหนองข้ามคลองข้ามถนนข้ามอำเภอข้ามจังหวัดนะ
โอ้ย เออ โอ้ย
ให้ไปถูกนะไอพ่อมดหมอผีที่กระทำมานะให้มันอ่อนอยู่ดังกบให้มันซบอยู่ดังเขียดให้มันเหยียดอยู่ดังงูนะด้วยเดชะพระมหาของกูนี้นะโอมสวหะสวหายนะจะไปไม่ไป
อืม โอ้ยเจ็บ โอ้ย
มึงจะออกไม่ออกไอผีฮะมึงไอเหี้ยหลายปีแล้วสักขะทาวุธัง
โอ้ย เออ
สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง
อืม
ทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะ
โอ้ย
สะเวสะภุสะเวสะภุสะไป
โอ้ย
ออกไปเลยมึงฮะมันตีนั่งฝั่งนี้
โอ้ย
ไปเลยสักขะทาวุธังเวสะภุสะ
เออ โอ้ยเจ็บ
สักขะทาวุธออกมึงต้องออกวันนี้อะไรฮะเขามาไกลนะมาจากตังนะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังมึงจะไปไม่ไปมึงไงฮะกูบารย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 มาอยู่ในด้ามมีดกูไหมมึงจะอยู่ในด้ามมีดกูไหม
โอ้ย โอ้ย เออ โอ้ ย เออ
มึงจะอยู่กับกูหรือเปล่า
โอ้ยเจ็บ
มึงจะออกไปอยู่กับกูไหม
อืม
มึงจะไปไม่ไป
อืม
มึงจะออกไม่ออก
โอ้ย
ยอมไม่ยอม มึงยอมออกมานี่กูบารยบารยกูบารยบารยบารยกูบารยกูบารยบารยกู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 บารยไป ไอ้สัตว์คิ้วกูเยอะไอ้เหี้ยกูบาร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 ยมึงจะออกไม่ออกออกไปเลยกูบาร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 ยเวสะภุสะเวสะภุสะที่มันรับมานะ สักขะทาวุธัง
โอ้ยอาจารย์เจ็บ
สักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะทรมานสักขะทาวุธังไอ้ที่อยู่ในร่างมันนะออกไป
อืม อืม
สักขะทาวุธังสักขะทาไปมึงจะทำมันทำไมฮะ
อืม อืม
มึงอีห่าไปเลยสักขะทาวุธังที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะบอกให้นะอีห่านะมึงจะลองก็ลองได้มึงสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะ
อืม เออ เออ เออ
สะเวสะภุสะไป
เออ เออ
ออกมึงออกเลยออก
เออ
สักขะทาวุธังออกไปเลย
อืม
สักขะทาวุธังไอ้เหี้ยดื้อืจังมึงไอ้ห่า
อ ม
อะไรเนี่ยสักขะทาวุธัง
อ๋อ เออ
หมออะไรทำมาไอ้ห่าฮะ
เออ
สักขะทาวุธังนายมึงเป็นใครฮะ
เออ เออ
นายมึงเป็นใคร
เออ
สักขะทาวุธังมึงกลับไปหานายมึงนู่นนะ
อืม โอ้ยเจ็บ
สักขะทาวุธัง
เออ
สักขะทาวุธัง
เออ
สักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะ
เออเจ็บ เออ
เอามึงมาอยู่กับกูนี่มาออกมา
เออ
ออกมา
เออ
มึงออกมาออกมาออกมาดูบาไรดารติวาคาพาโทพุทธนางสานุตมาวะเทถาสัตถิรสามาธรรมสาริปุโรตานุตอาทุวิกโรโตกสุโดปัสสามนาราชชาวิโตพุทธสัมมาสัมมาละวาคาพะโสปีติแม่วิ่งในท้องนี่มึงนะติวาคาพาโทพุทธนางสานุตมาวะเทถาสัตถิรสามาธรรมสาริปุโรตานุตอาทุวิกโรโตกสุโดปัสสามนาราชชาวิโทพุทธสัมมาสัมมาละวาคาพะโสปีติอีนะ
โอ้ย อืม โอ้ย โอ้ย อืม เออ เอ้ย เออ
สักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะ
เออ
เวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะสักขะทาวุธัง
เออ เอ้ย
สักขะทาวุธัง
เอ้ย
สักขะทาวุธังไปอีห่า
อ่า
ดื้อเป็นแรดเลยชิบหาย
เออ
ไอ้เหี้ยจ้างมาแพง
เออ
กูจ้างมากกว่าเอาไหมเอาไหมเดี๋ยวกูจะจ้างแพงกว่าไอ้ห่าสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ
เอ อ เออ เออ เออ
สะภุสะเวสะภุสะไปสักขะทาวุธังหลุดออกมาหลุดออกมานะหลุดมาด้วยเวสะภุสะนะหลุดออกมาด้วยเวสะภุสะนะหลุดออกมาด้วยเวสะภุสะนะสักขะทาวุธัง
เออ เออ
สักขะทาวุธังโอมเบิกมหาเบิกกูจะเบิกเลิกล่างและเลิกบนกูจะเบิกเลิกสกลในแหล่งล่ากูจะเบิกหินผาศิลาแรงกูจะเบิกเกาะแก่งในแดนดินกูจะเบิกสิกิลินในเหวห้องกูจะเบิกช่างทองอันตึงไตกูจะเบิกพระหือทะเลไหลอันเชี่ยวชาญกูจะเบิกคัดกรคัดทวารอันตึงตานะกูจะเบิกพระคาถาที่กระทำด้วยพระพุทธมนต์กูจะเบิกฝูงคนที่คอยปกปักรักษามึงอยู่นะ
เอย เออ เออ โอ้ย เออ เอ้ย เออ โอ้ยเจ็บอ่ะ
กูจะเบิกนะ ลูกอมอันวิเศษนะกูจะเบิกด้วยพระเวทของกูนี้นะอิหิมาเลโสเอติมโหตะโปเตโชตพะสิทธิพระวันตุเตนะสักขะทาวุธังไป
อืม เออ เอ ย เอ้ย
สักขะทาวุธังไป
เอ้ย
สักขะทาวุธัง
เอ้
สักขะทาวุธังออกไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะ
ย ฮ่า ฮ่า
สะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะไปเฮ้ยมามึงนี่แรดจริงๆเลยไอ้ชิบหายคิวกูเยอะนะไอ้หอกหัก
อืม อืมอืม
สักขะทาวุธัง
เอ้ย
สักขะทาวุธังเวสะภุสะออกมาออกมาออกมา
เอ้ย เอ้ย
สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะสักขะทาวุธัง
เอ้ย เออ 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 เอ้ย
สักขะทาวุธัง
เอ้ ย
สักขะทาวุธังออกไป
เอ
สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสะภุสะเอาออกมากูบาริกออกมาเลยกูบาริกบาริกูบาริออกมามึงดันออกมามึงดันออกมาออกมาออกมาเลยที่อยู่ในตัวที่อยู่ในท้องอยู่ในกายมันออกมาออกมามึงออกมาไอ้ผีออกมาเลยออกมามันเข้ามาไกลนี่หาไอ้ผีนะออกมา ออกมากูบาริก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 กูบาริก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 ูบาริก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 ูบาริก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 ูบาริกบาริกบาริกูบาริกูบาริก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 บาริออกมาเออนั่นแหละออกมา ตกมึงออกมากูบาริก ออกมา ออกมาออกมา ออกมามึงไม่ต้องมากำหมัดมึงถ่ายลูกไข่ใกล้ๆไอ้ขี้นะไอ้เยี่ยวนะกูบาริกบาริกูบาริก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 ออกมาเลยมึงออกมาเลยออกมามึงออกมา โอ้โหเจ็บปวดออกมา ออกมาเลยออกมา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  มึงออกมามึงไล่ออกมาก่อนออกมาเลยกู เอาออกมาอีกฮะ ออกมาออกมากูบาริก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 ูบาริกบาริกบาริกบาริออกมาเลยออกมากูบาริกบาริกออกมาเลยกูบาริกออกมามึง ออกมา ออกมาไอ้ผี แหมไอ้เหี้ยเหมือนจะอ่อนนะไอ้สัตว์ออกมา ออกมา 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 ออกมาเลยกูบาริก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 ออกมา ออกมาเลยกูบาริกออกมากูบาริกออกมาเลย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 ออกมาออกมา ออกมา ออกมาเลยมึงออกมาออกมากูบาริกบาริกออกมาเลยออกมาเลยกูบาริ มึงออกมาเลยออกมาเลยกูบาริกออกมาออกมา ออกมา มันอยู่ในด้ามมีดอยู่นี่ออกมาเลยออกมาออกมาอยู่ในด้ามมีดกูออกมาออกมาให้หมดออกมาเลย ออกมาให้หมด ออกมา ออกมาออกมาเลยออกมา ออกมา ออกมาเลยนะออกมานะออกมาถอนออกมานะติวาคาพาโทพุทธังสานุมาวะเทถาสัตติดาสามธรรมสาริปุโลตานุอาทุวิกโลโตวสุโนมันสัมนาราชชาวิโทพุทธสัมมาสัมภะวะคาพะโสปีที่ออกมานะออกมานะออกมาเลยออกมาเลยออกเลยออกมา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 เลยนะ สักขะทาวุธังนะมึงออกมาที่อยู่ในที่อยู่ในท้องในตัวเนี่ยสักขะทาวุธังสะภุสะเวสะภุสะ สะสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะสะภุสะไอ้มันตีมาเล่นใหญ่ไปที่ สักขะทาวุ สะ เวสะภุสะเวสะภุสะสะ
ให้ตามคำขอ
มึงเจอเล่มนี้สักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังไม่ได้ตีแรงนะกูแต่นะสักขะทาวุธังเล่มนี้กูทำมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะคนที่จองไว้บูชาไว้มึงดูไว้นะการใช้นะแค่สักขะทาวุธังก็พอแล้วสักขะทาวุธังมันอุบัติขึ้นในโลกใบนี้แล้วนะไอ้อาวุธอันนี้สักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังออกไปหานายมึงนุ่นนะเฮ้ยไปสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะหลุดไปนะแตกไปนะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเวสะภุสะออกไป ไปเลยนะหลุดสักขะทาวุธังเวสะภุสะเวสะภุสะ สักขะทาวุธังกลับไปหานายมึงซะไปเลยมึงมายุ่งมาเกาะมาแกะลูกศิษย์กูรู้ป่ะ ไปไม่ไป ออกไม่ออก สักขะทาวุธัง ออกไม่ออกมึงสักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สะภุสะมึงเอายังไง มึงก็ทรมานอยู่นะไอ้ที่มันผูกรัดมัดตึงลึงลังไว้นะขอให้มันหลุดไปนะเสื่อมไปด้วยสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังขอให้มันเสื่อมไปด้วยสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังไป ออกไปด้วยสักขะทาวุธังหลุดไปด้วยสักขะทาวุธังไปด้วยสักขะทาวุธังเวสะภุสะสะภุสะหลุดไปสักขะทาวุธัง
เจ็บ
สักไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังหลุดไปสักขะทาวุธังไอ้ญาติดูนะผมแตะนะญาตินะผมไม่ได้ฟาดนะผมแตะนะ
เจ็บ
ดูด้วยนะบางทีคนหาว่าผมตีเดี๋ยวผมแตะด้วยดูที่ผมลงนะสักขะทาวุธังสะภุสะว่าผมไม่ได้ ถึงประโตอวดอย่างนี้ไง สักขะทาวุธังเวสะภุไปยังออกยังยอมเธออีหาคิวกูเยอะไอ้เหี้ยมึงแค่3คิวเนี่ยมึงนี่กินเวลาไปจะครึ่งชั่วโมงวะเนี่ยอีหาสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังให้มันย้อนกลับไปหาคนกระทำแล้วกันนะไอ้พวกวาจ้างว่านนะไอ้ที่จ้างวานนะสักขะทาวุธังสะภุสะสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังเอาถือที่กูหนักเหี้ยเอาแม่เดี๋ยวมึงรอ8 นิ้วมา สักขะทาวุธังเวสะภุสะสะเอาเพียงกูดูดแล้วนะกูดูดแล้วนะดูดแล้วนะออกมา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 ออกมาออกมาออกมานะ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 ออกมา ออกมา ออกมาออกมาเลยออกมา ออกมาที่วิ่งอยู่นะออกมาออกมาให้หมดออกมา มานี่มาอยู่กับกูนี่มาออกมามาไอ้ผีมา ไม่ไปก็อยู่กูออกมา ออกมา
เจ็บ
ออกมา ออกมา ออกมาเลยออกมา ออกมาออกมาออกมา ออกมา
เหมือนเข็มแทง
ออกมานั่นแหละแทงนี่ออกมา ออกมาเลยมึงโดนคนใส่มาออกมา ออกมาเดี๋ยวกูจะตีเพื่อนมันด้วยออกมา ออกมา มึงออกมาเลยดูดออกมาออกมา มาอยู่กับกูนี่ออกมา ออกมา ออกมา เอาสู้ไว้ฮะถ้าเกิดมันหายไปแล้วอาการเบามันจะหายไปเลยมันจะไม่เจ็บแล้วมันจะหายแล้วอาการเจ็บอาการปวดนะมันจะไม่เหมือนเข็มแทงแล้วออกมา ออกมาออกมาออกมาเลยออกมาออกมา ออกมา ออกมาเลยออกมาเลยคุบาระยะบาคุบาระยะบาระยะบาระยะออกมาออกมาคุบาระยะบาออกออกมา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 ให้หมดนะให้พวกผีวิญญาณต่างๆนะออกมานะออกมานะออกมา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 
เจ็บอาจารย์
ออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมาเลยคุบาระยะบาออกมาเลยออกมาออกมา ออกมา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 นะออกมานะออกออกมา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  ออกมาที่วิ่งอยู่ในท้องเนี่ยออกมามึงออกมาเลย ออกมาออกมาออกมา ออกมาออกมา ออกมาออกมาโอ้โหเต็มเลยออกมา ออกมา ออกมานะที่มันแทงไว้ที่อะไรไว้นะออกมา ออกมาเลยออกมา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  ออกมาให้หมดออกมาให้หมดออกมาให้หมด มึงหายแล้วออกมามึงหายแล้วออกมาสู้ไว้มึงหายแล้วออกมานะอุบาริยบังกะเรบกบาริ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 มึงหายแล้วอุบาริกบาริกบาริออกมา ออกมาออกมา ออกมามึงหายแล้วออกอุบาริกบาริ ออกมาให้หมดนะออกมา ออกมา
เจ็บ
ออกมาออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยออกมาให้หมดหลุด ออกมา ออกมา ออกมาเลยออกมาเลยออกมา ออกมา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  ออกมาออกมาออกมา
โอ้
ออกมา ออกมาเลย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 ออกมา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  ออกมาเลยออกมาเลย ออกมาเลยออกมาเลยออกมามึงมาไกลกันนะออกมานะออกมาเลยออกมา ออกมาเลยออกมา
โอ้
ออกมา ออกมาเลยออกมาเลยออกมาออกมาออกมา
โอ้
ออกมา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  ออกมา ออกมา ออกมาเลยออกมาเลย ออกมา มันเวสะภุสะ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 สะภุสะ ท้องหมดแล้วออกมาออกมานิดนึงออกมา ออกมาให้หมดหมดแล้วท้องหมดแล้วตอนนี้เหลือหัวนิดนึงแล้ว ออกมาให้หมดเอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว โอ้ยเอานิดนึงนิดนึงเหลือหัวแล้วเอานิดนึง ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วท้องหมดแล้ว ท้องหมดแล้ว ท้องหมดแล้ว เคาะก่อนดูก่อน ท้องหมดแล้ว เอา ออกมาให้หมด ดึงมาให้หมดนะ ออกมาให้หมด
ยังเจ็บอาจารย์
เอาลุกมา หายกูเชี่ยเมื่อยเลย โดนมากี่ปีวะ โดนมากี่ปี
10 กว่าปี
กูก็จิ้มหัวตัวเองนะกูก็ไม่เจ็บนะมึงเจ็บวะ
เจ็บมากเลยอาจารย์
มานี่มาเพื่อนมึงมานั่งนี่มึงโดนบ้างไอ้ห่าเดี๋ยวหามึงจะได้รู้ว่าเจ็บไม่เจ็บมึงถอยไปก่อนกูตีเพื่อนให้ดูก่อนเดี๋ยวหาโอ้โหแม่งกูรุนแรง โดนมาโดนด้วย นอนเลย มึงจะได้รู้ไงว่าเจ็บไม่เจ็บแล้วมึงจะถามดูความรู้สึก กูเคยลองอย่างเงี้ยจากคนที่แบบไม่มาหากูอะไอ้เหี้ยแม่งสึกมีผีจริงว่ะ
ให้พี่นอนนะคะ
นอนเลยนอนเลยนอนเลยมันตีลบเลย มันตีลบเลยอ่ะนอน เวสะภุสะเวสะภุสะสักมีผีกับเขาเนี่ย ฮะ มีผีกับเขาด้วยเหรอ ไอ้ขาร้องเหมือนผีเข้า เจ็บเปล่ามึง
นิดหน่อยค่ะ
จ่าเลย อ่ะดูนะเจาะไว้เนี่ย ทนได้ไหม ร้องมาจะร้องเหมือนเพื่อนไหมอย่างเงี้ย
ไม่ร้อง
ถ้ามึงร้องนี่มึงมีแน่นอนเลย
ค่ะ
ไป มึงอย่าเพิ่งร้องไอ้ห่าเดี๋ยวดิ้นเข้ามาคิวต่อไปเอาอย่างนี้ก่อนเอาน้ำมนต์ไปอาบก่อนนะแป๊บหนึ่งนะแล้วกินเราเดี๋ยวกินน้ำมนต์กินน้ำมนต์เอาน้ำมนต์มาขวดนึง กินเลยกินให้มันขับออกไป นี่กินนะ เฮ้ยลงเสน่ห์ลงเสน่ห์กูขอดูลงเสน่ห์หน่อยแม่ตายกมือ ยกมือไอ้เหี้ยมึงบอกว่าคุณใสหมดนะไอ้ห่า บันไลแล้วมึงวันนี้คุณใสหมดอะ เออมึงยกมาโอเค ไอ้ชิบหายแล้ววันนี้คุณใสหมดแล้วมึงกูไม่ได้แดกเหล้าแน่กูดูทรงแล้ว กินไปอีกกินไปอีก อย่าพึ่งดิเจ๊ใจร้อนจริงเลยกูยังนี่ไม่เสร็จเลยมึงนี่ออกไปก่อน มึงก็วัยรุ่นจริงๆเลย
ก็เห็นบอกว่าคิวที่สาม
รอจอ เดี๋ยวไปเอาถังน้ำมนต์มานะ ไปเอาถังน้ำมนต์มาแล้วก็เติมน้ำ
พี่ก็กลับมาดูอีกทีนะ
มันต้องเช็คดูนะแต่ว่าประมาณเดือนหนึ่งค่อยมาดูก็ได้รู้ป่ะเพราะว่าน่าจะโดนมาพอสมควรอ่ะ นี่อันนี้ของใคร แล้วเอามาให้กูทำไมกูแดกไอ้ห่ามึงนี่ไอ้ชิบหายกูแดกผิดแดกถูก อ่ะไปเอาถังน้ำมนต์มาเอามาคิวต่อไป เจ็บใช่ป่ะ คือมันเจ็บ